เดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึงเราก็แป๊บนึง
เริ่มเลยครับ 11.59 ครั้งที่หนึ่ง
มีคนบันทึกคะแนนไหมครับ
ขามัน
11.59โอเคไม่เป็นไร
จำไว้ก่อนครับ11 วิ
จำไปทำก็พอ
ครั้งที่สองครับ
ฟาวไหมครับ
กรรมการฟาวไหมครับ
ไม่รู้
กรรมการ
ฟาวเมื่อกี้แปะปุ๊บ
มันอย่างนี้มันคง
10.27
ไม่ได้ฟาวล์ครับเพราะว่าหยุดเวลาแล้วมันจับแก้ว
ฟาว
แก้วมันจะลงเมื่อกี้
ครั้งสุดท้ายครับครั้งที่สาม
โอเคพี่เปิ้ลตกลงอย่าง
โอเค 9.56 นะครับของการ
พี่ เปิ้ลแล้วตกลงรอบที่สองไม่ได้ฟาวล์ครับ